สวัสดีค่ะ เรียนอาจารย์ที่เคารพ วันนี้กลุ่มของดิฉันจะมานำเสนอนาฬิกาแดด โดยมีสมาชิกกลุ่มดังนี้ คือ หนึ่ง นางสาวพัชรินทร์ยืนนาน รหัสนักศึกษา หกสองหนึ่งหนึ่งห้าสองสี่สี่หนึ่งสองศูนย์ สอง นางสาวนภาพัฒน์แสนโสม รหัสนักศึกษา หกสองหนึ่งหนึ่งห้าสองสี่สี่หนึ่งสองหนึ่ง และดิฉัน นางสาวเพ็ญพักคำภูษา รหัสนักศึกษา หกสองหนึ่งหนึ่งห้าสองสี่สี่หนึ่งหนึ่งเก้า ค่ะ เสนอท่านอาจารย์ผกาพันธ์วนานามค่ะ อันดับแรกนะคะ เรามารู้จักกับนาฬิกาแดด นาฬิกาแดดคือเครื่องมือบอกเวลาและเครื่องมือวัดเวลา ย้อนกลับไปในสมัยอดีตที่ยังไม่มีนาฬิกา คนโบราณรู้จักใช้เงาจากดวงอาทิตย์เป็นเครื่องมือบอกเวลา นาฬิกาแดดเป็นการสังเกตแสงและเงาในธรรมชาติ คือในเวลาเช้าดวงอาทิตย์ขึ้น เวลาเที่ยงดวงอาทิตย์อยู่ตรงกลางศีรษะ เวลาเย็นดวงอาทิตย์ก็ตกจากขอบฟ้า ซึ่งนาฬิกาแดดนะคะไม่มีความเที่ยงตรงในการวัด และสามารถวัดได้ในเวลาที่มีแสงแดดเท่านั้น เพียงแต่นาฬิกาแดดนะคะมีการยอมรับในสมัยนั้น โดยมนุษย์ในระยะแรกนะคะ จึงได้มีการประดิษฐ์คิดค้นนาฬิกาแดด ซึ่งเป็นเครื่องประดิษฐ์อิงธรรมชาติ ขึ้นมาเพื่อใช้บอกเวลาอย่างง่ายได้ค่ะ จากการประดิษฐ์นาฬิกาแดดในอดีตนะคะทำให้เป็นต้นแบบของนาฬิกาในปัจจุบันค่ะ โดยใช้ความรู้คณิตศาสตร์ฐาน หกสิบ นะคะ ซึ่งมีตัวเลขแม่ สิบสอง เป็นหลักนะคะ นั่นคือ หกสิบ วัน หกสิบ นาที และ สิบสอง คูณ สอง เป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยในอดีตนะคะ ชาวเมโสโปเตเมียนะคะ ได้กำหนดให้โลกหมุนรอบตัวเองเท่ากับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ โดยใน หนึ่ง วันนะคะจะมี สามร้อยหกสิบ องศา โดยทุกหนึ่งชั่วโมงนะคะจะมี สิบห้า องศานะคะ ดังนั้นนาฬิกาแดดจึงมีช่วงเวลาของช่องละ สิบห้า องศานะคะ โดยหนึ่งช่อง โดยนาฬิกาแดดเมื่อเคลื่อนไปหนึ่งช่องจะเท่ากับ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ไปเป็นการนำเอานาฬิกาแดดมาบูรณาการกับ STEM ศึกษา S วิทยาศาสตร์ คือการโคจรของโลกและดวงอาทิตย์ เงาตกกระทบ T เทคโนโลยี การใช้โปรแกรม การใช้โปรแกรมในการเก็บข้อมูล E วิศวกรรมศาสตร์ แบบของนาฬิกาแดดที่ใช้ในการดูเวลา และ M คณิตศาสตร์ มุม องศา การคำนวณเวลา และนาฬิกาค่ะ
จุดประสงค์ของการทำกิจกรรมนาฬิกาแดดนะคะ หนึ่ง เพื่อประดิษฐ์นาฬิกาแดด สอง เพื่อให้เรียนสามารถอ่านเวลาได้จากนาฬิกาแดด สาม นะคะ เพื่อฝึกทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยี สี่ เพื่อฝึกทักษะการสังเกตและบันทึกข้อมูล ห้า นะคะ เพื่อฝึกทักษะการคิดอย่างเป็นระบบ วัสดุและอุปกรณ์ในการทำนาฬิกาแดดนะคะ หนึ่ง กระดาษ เอ สี่ พิมพ์รูปนาฬิกาแดดนะคะ สอง กรรไกร สาม ไม้จิ้มฟัน สี่ กาว และ ห้า เข็มทิศค่ะ ขั้นการดำเนินการนะคะ ให้นักเรียนจับคู่ตามความสมัครใจ สมาชิกแต่ละคู่นะคะจะศึกษาข้อมูลเรื่องนาฬิกาแดด เพื่อใช้ดูเวลาจากนาฬิกาแดดที่สร้างและประชุมหารือมอบหมายหน้าที่ให้แต่ละคน โดยจะประกอบด้วยสองฝ่ายนะคะ ก็คือฝ่ายประกอบนาฬิกาแดด และฝ่ายบันทึกข้อมูลดูเวลาจากนาฬิกาแดดค่ะ และสรุปคำถามเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินการได้ดังนี้ คำถามมีอยู่ว่าเวลาที่ได้จากนาฬิกาแดดนะคะ จะคลาดเคลื่อนจากเวลาจริงอยู่เท่าไหร่ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ การออกแบบผู้เรียนแต่ละคู่นะคะ จะแบ่งหน้าที่ตามทักษะที่มีที่ตนเองถนัดและมีความสนใจ เช่นบุคคลไหนนะคะ ที่มีทักษะในด้านการประดิษฐ์ ก็จะเป็นฝ่ายประกอบนาฬิกาแดด และนักเรียนคนไหนนะคะ ที่มีทักษะด้านเก็บรวบรวมข้อมูล ก็จะเป็นฝ่ายดูเวลาจากนาฬิกาแดดและจดบันทึก หลังจากนั้นนะคะ ก็จะดำเนินการออกแบบตามขั้นตอนต่อไปนี้ ศึกษาการประกอบนาฬิกาแดดและการดูเวลาจากนาฬิกาแดด ประกอบนาฬิกาแดดจากกระดาษพิมพ์รูปนาฬิกาแดด สร้างนาฬิกาแดดแล้วหลังจากนั้นนำไปทดสอบดูเวลาจากนาฬิกาแดดแล้วเปรียบเทียบกับเวลาปัจจุบัน ตอนที่สองนะคะ การสร้างนาฬิกาแดด สมาชิกทุกคู่นะคะ จะนำอุปกรณ์ที่สร้างนาฬิกาแดดมาประกอบนาฬิกาแดดตามขั้นตอน และถ่ายภาพเก็บไว้แต่ละขั้นตอนนะคะ จากนั้นนะคะจะลงมือสร้างให้เสร็จภายในเวลาที่กำหนด โดยมีขั้นตอนการสร้างดังนี้ ขั้นตอนและวิธีการประกอบนาฬิกาแดดนะคะ หนึ่ง หาตำแหน่งของผู้เรียน โดยใช้ข้อมูลจากแผนที่ว่าอยู่ละติจูดที่เท่าไหร่ สอง นะคะ ใช้กรรไกรตัดตามแนวที่กำหนดไว้จะได้ชิ้นงานทั้งหมดหนึ่งชิ้น สาม นะคะ พับกระดาษบนรอยปะที่กำหนดให้ สี่ นำกาวมาติดบนกระดาษ โดยแผ่นหน้าปัดเวลาด้านที่เหนือและด้านทิศใต้ติดกัน ห้า นะคะ พับส่วนขององศาและจุดเข้าทางด้านข้าง เพื่อยึดติดกับส่วนพับของฐาน โดยทากาวในบริเวณที่กำหนดให้ หก นะคะ ใช้ไม้จิ้มฟันเจาะตรงช่องตรงกลางของหน้าปัดนะคะ เพื่อใช้ดูเวลา โดยจะกำหนดให้ไม้จิ้มฟันนะคะ ก็เปรียบเสมือนเสากำเนิดเงาค่ะ โดยเรามีลักษณะนะคะตั้งฉากกับหน้าปัด
วิธีการใช้นาฬิกาแดดนะคะ หนึ่งนะคะนำนาฬิกาแดดที่เราประกอบได้นะคะ ไปวางบนพื้นราบนะคะ ที่มีแสงแดดส่องถึงและไม่มีสนามแม่เหล็กมารบกวนทิศค่ะ สองค่ะ จากนั้นนะคะใช้เข็มทิศนะคะ ดูทิศทางค่ะ โดยที่หน้าปัดของนาฬิกาแดดนะคะ จะเขียนกำกับไว้ว่าหน้าปัดนี้หันหน้าไปทางทิศไหนนะคะ จะแบ่งเป็นทิศเหนือกับทิศใต้นะคะ จากนั้นก็ให้นักเรียนนะคะ หันหน้าปัดของนาฬิกาแดดให้ถูกทิศค่ะ สามนะคะ ก็อ่านเวลาจากนาฬิกาแดดค่ะ โดยวิธีการอ่านเวลาจากนาฬิกาแดดนะคะ หน้าปัดของนาฬิกาแดดนะคะ จะมีเลขหนึ่งถึงสิบสองค่ะ ระหว่างตัวเลขของชั่วโมงนะคะ จะมีขีดย่อยค่ะ ซึ่งขีดย่อยนั้นแทน สิบ นาที ยี่สิบ นาที สามสิบ นาที สี่สิบ นาที และ ห้าสิบ นาทีค่ะ ขั้นตอนที่สาม การทดสอบค่ะ ให้สมาชิกทุกคู่นะคะนำนาฬิกาแดดที่กลุ่มของตนเองได้ประกอบขึ้นนะคะนำไปใช้ดูเวลาค่ะ ดูเวลาจากแสงแดดจริงนะคะ และเปรียบเทียบเวลาปัจจุบันค่ะ ว่ามีความคลาดเคลื่อนเท่าไหร่ โดยคุณครูนะคะ จะมีแบบฟอร์มการกรอกข้อมูลให้นักเรียนแต่ละคู่ค่ะ โดยในแบบฟอร์มนั้นนะคะ จะมีตำแหน่งที่ตั้งจังหวัดที่นักเรียนได้ทำการทดลองนะคะ ละติจูดลองจิจูดที่เท่าไหร่ วันเดือนปีที่ทำการทดสอบนะคะ แล้วก็เวลาจากนาฬิกาจริงค่ะ นาฬิกาจริงในที่นี้นะคะ อาจจะเป็นนาฬิกาดิจิตอล นาฬิกาข้อมือ หรือนาฬิกาจากโทรศัพท์ที่นักเรียนใช้เปรียบเทียบนะคะ แล้วก็เวลาจากนาฬิกาแดด ของกลุ่มที่นักเรียนใช้สร้างอะค่ะ ว่ากลุ่มนั้นอ่านค่าจากนาฬิกาแดดได้เท่าไหร่แล้วนำเวลาจากนาฬิกาจริงกับเวลาจากนาฬิกาแดดนะคะนำมาเปรียบเทียบกันค่ะว่ามีความคลาดเคลื่อนหรือไม่คลาดเคลื่อนกี่นาทีนะคะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ การนำเสนอผลงานและก็การประเมินผลงานค่ะ โดยหลังจากที่แต่ละกลุ่มนะคะได้ทำการทดสอบนาฬิกาแดดนะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะ แต่ละคู่ออกมานำเสนอนาฬิกาแดดของแต่ละกลุ่มของตนเองนะคะ ว่ามีความคลาดเคลื่อนจากนาฬิกาจริงเท่าไหร่ จากนั้นให้ทำการประเมิน โดยการประเมินนะคะ แบ่งอยู่เป็น สาม การประเมินค่ะ คือแต่ละคู่ประเมินผลงานของคู่ตนเองนะคะ แล้วก็ประเมินผลงานของคู่อื่น และครูนะคะจะร่วมมาประประเมินด้วยค่ะ โดยกำหนดรายการเกณฑ์และก็ระดับคุณภาพนะคะ เพื่อประเมินผลงาน โดยให้คะแนนตาม Rubric Score ค่ะ แบ่งเป็น ห้า ระดับนะคะ ก็คือดีเยี่ยม ดีมาก ดี พอใช้และปรับปรุงค่ะ ส่วนเกณฑ์การให้คะแนนนะคะ จะแบ่งเป็น ห้า เกณฑ์ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ตรงจุดประสงค์และมีประโยชน์ สอง มีการประดิษฐ์ตามขั้นตอนและประดิษฐ์เชิงวิศวกรรมนะคะ สาม มีการบูรณาการ STEM ศึกษา สี่ สาขาวิชานะคะ สี่ การมีส่วนร่วมของสมาชิกภายในกลุ่มค่ะ และ ห้า อธิบายหลักการทำงานของนาฬิกาแดดค่ะ รวมคะแนนการประเมินทั้งหมด ห้า ข้อ ห้า ระดับนะคะ รวมเป็น ยี่สิบห้า คะแนนค่ะ ต่อไปก็เชิญรับชมคลิปสาธิตการใช้นาฬิกาแดดได้เลยค่ะ
ความคลาดเคลื่อนของนาฬิกาแดดอาจจะเกิดจากสองสาเหตุคือ หนึ่ง เสากำเนิดเงาไม่ตั้งฉาก สอง กำหนดละติจูดผิด กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ